สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ ลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระราชยานวิสุทธิโสภณหลวงปู่ท่อนญาณวโรวัดศรีอภัยวันตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2533 นะครับผมถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับเนื้อหาในการจัดสร้างนี้มีทั้งที่เป็นเนื้อเงินนะครับผมแล้วก็เนื้อทองแดงรมดำอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับในปัจจุบันนี้ก็มีของปลอมทำเลียนแบบออกมาแล้วนะครับผมแต่ว่าความชัดเจนแล้วก็รายละเอียดนะครับผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพันเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ท่อนนะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงไข่ยกขอบสูงนะครับผมขอบชั้นในเป็นเม็ดไข่ปลานะครับตรงกลางเป็นรูปของหลวงปู่ท่อนในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์ ตัวหนังสือฝั่งซ้ายมือเราเขียนเป็นสมณศักดิ์ของหลวงปู่ไว้นะครับผม พระครู ยานธราธิรัตน์นะครับวงเล็บหลวงปู่ท่อน ญาณวโรนะครับผมในฝั่งขวามือแล้วก็ ตัวอักษรด้านล่างเขียนเป็นศักราชที่สร้างนะครับผมปีพ.ศ. 2533 นะครับผมซึ่ง ถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับผมที่ได้อนุญาตให้กับคณะศิษย์ที่ทำเป็นเหรียญที่ระลึกที่เป็นรูปขององค์หลวงปู่นะครับผม นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นยันประจำองค์ของหลวงปู่นะครับผมก็คือยันนะโมพุทธายะซ้อนนะครับผมเป็นยันหัวใจแม่ธาตุแล้วก็เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับผมตัวหนังสืออักษรประกอบนะครับผมเป็นอักษรขอมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมจิเจรุนินะครับผม จิเจรุนินี่ก็คือปรมัตถธรรมสี่นะครับผมจิตัวแรกนี้เป็นตัวย่อมาจากจิตนะครับผมหมายถึงว่าสภาวะที่รู้นะครับผมรู้อะไรก็คือรู้อารมณ์นะครับผมจิต รับรู้เท่าทันอารมณ์นะครับผมแล้วก็ ตัวที่สองนี่อ่านว่าเจนะครับผมเป็นตัวย่อมาจากเจตสิกนะครับผมมีความหมาย เป็นสองความหมายด้วยกันนะครับผมก็คือสภาวะที่มีอยู่ในจิตนะครับผมแล้วก็สภาวะที่ประกอบขึ้นในจิตนะครับผมเป็นสภาวะที่อาจจะมาจากภายนอกนะครับผมแต่ว่าก็ มาอาศัยอยู่ที่จิตนะครับผมส่วนรุตัวนี้นะครับผมเป็นตัวย่อมาจากคำว่า รูปนะครับผมหรือรูปธรรมนะครับผมหมายถึงว่า สภาพที่แปรผันนะครับผมอาจจะเคยได้ยินคำว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับผมนี่หมายถึงว่ารูปขันธ์นะครับผมสภาวะที่แปรผันแปรเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ สลายไปนะครับผมส่วนในตัวสุดท้ายนี้คำว่านินะครับผมเป็นตัวย่อมาจากนิพพานนะครับผมหมายถึงว่า สภาวะที่ออกจากตัณหา ธรรมชาติที่สงบนะครับผมจาก รูปธรรมนาม รูปธรรมนามธรรมนะครับผมออกจากขันธ์ห้านะครับผม นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นด้านล่างนี่ฮะเป็นอักษรเขียน อะอุมะนะครับผมหรือมะอะอุนะครับผม ตัวนี้ก็ คำว่า มะอะอุในตัวนี้ก็จะเป็นหัวใจพระไตรปิฎกนะครับผมอุนี่ก็จะเป็นตัวย่อของ อุตมะปัญญานะครับผม นี่ฮะ ส่วนอะตัวนี้ก็เป็นตัวย่อของอโศโกนะครับผมแล้วก็ มะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวย่อมาจากมหาปุริสะนะครับผมซึ่งผมได้เคยให้ความหมายไปแล้วนะครับผมในเทปก่อนๆนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับผม เป็นคำมงคลเขียนว่าเมตตานะครับผม นี่ฮะ ตัวหนังสือฝั่งซ้ายมือเรานะครับผมเขียนวัดศรีอภัยวันนะครับผม แล้วก็ฝั่งขวามือเขียนจังหวัดเลยนะครับผมดูการเจาะ หูเหรียญนะครับผมนี่ฮะ แทงเข็มจากด้านหน้าทะลุมาด้านหลังนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นขอบปลิ้น โดยรอบนะครับผม รูจะไม่เล็กมากนะครับผมรูเจาะ ไม่เล็กมากค่อนข้างใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่รูเล็กๆนะครับผมแล้วก็ขอบด้านข้างตัวตัดนะครับผมก็จะเป็นขอบพลิกปิ้นตั้งขึ้นนะครับผมสำหรับเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยนะครับผมก็จะเห็นขอบ คมตัวนี้นะครับผม มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมตัวตัดด้านข้าง ก็จะเป็นในลักษณะ เป็นรอยตัดนะครับผมนะฮะ จะเห็นเป็นลักษณะเป็นรอยตัดนะครับผมครึ่งบนแล้วก็ครึ่งล่างจะเป็นรอยฉีกขาดนะครับผมแต่ว่าเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเนี่ยฮะ น้ำยาดำค่อนข้างที่จะหนานะครับผมนี่ฮะอาจจะมองไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะพยายามพลิกมุม นี่ครับ เรียกได้ว่าตัวตัดด้านข้าง มีด ตัดไม่สุดคมมีดนะครับผมจะเป็นรอยฉีกขาดไปก่อนนะครับผม นี่ฮะ เหรียญมีทั้ง ที่เป็นแบบเหรียญหนานะครับผมแล้วก็เป็นแบบเหรียญบางนะครับผมที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่เป็นเหรียญบางนะครับผมบางคนก็ไม่เล่นเหรียญหนานะครับผมมาเล่นเหรียญบางเนื่องจากว่า ให้ทัศนะว่าเป็นเหรียญในรุ่นเก่าควรจะบางนะครับผม เหรียญรุ่นใหม่ควรจะหนานะครับผมแต่ ตามทัศนะของผมนะครับผมคิดว่าน่าจะมีการปั๊ม เป็นเบอร์ทองแดงที่ต่างความหนากันนะครับผมพูดง่ายว่าเป็นแผ่นทองแดงคนละเบอร์กันนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเหรียญในเนื้อเงินนะครับผมถ้าบอกว่าอาจจะเล่นเนื้อบางนี่เหรียญเนื้อเงินก็เป็นเหรียญหนาเหมือนกันนะครับผมก็คือจะ เลย1มิลลิเมตรมาหน่อยหนึ่งนะครับผมส่วนเหรียญบางนี่ก็คือ เท่ากับหรือบางกว่า1มิลลิเมตรนะครับผมนะฮะแต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ1มิลนี่แหละครับผม เราดูแค่ความคมชัดแค่ จุดต่างๆนะครับผม ใบหน้าของหลวงปู่เม็ดในตาขอบตาบน2ชั้น เส้นข้างเส้นในหูฝั่งซ้ายมือเราฝั่งขวามือของหลวงปู่เนี่ย ปลายทั้งสองข้างจะแตกนะครับผมที่ผมชี้ไว้ ในตอนแรกๆนะครับผมนี่ฮะตัวเส้นตัวนี้นะครับผมแล้วก็ นอกนั้นก็ให้ดูตัวหนังสือคมเส้นริ้วจีวรคมเข้าไว้นะครับผมโอกาสเก๊ก็อาจจะมีน้อยลงนะครับผม แต่ว่าคนที่ไม่เคยเห็นเหรียญแท้เลยนี่ก็ อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับผมแต่ว่าเราอาศัยว่าดูบ่อยนะครับผมจากในหนังสือหรือว่าคลิปวิดีโอก็ได้นะครับผมก่อนที่จะไปเจอเหรียญจริงนะครับผมก็จะเป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะครับผม สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ